และเป็นธรรมดาเมื่อมีดาวรุ่งตบเท้าแจ้งเกิดในวงการแล้วก็ย่อมมีดาวร่วงที่โดนข่าวฉาวหรือมีผลงานที่ไม่เข้าตาจนทำให้ความนิยมลดลงค่ะเริ่มที่สาวร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ปีนี้มีงานละครรวมถึงอีเวนต์จ่อคิวมาได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนปีก่อนและที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือตั้งแต่สาวกุ๊บกิ๊บลดสถานะคนรู้ใจกับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์เหลือเพียงแค่เพื่อนและดูท่าว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ก็ส่งผลให้ความฮอตของสาวร่างเล็กคนนี้ดูจะดิ่งตามลงไปด้วยแถมพักหลังเจ้าตัวยังมีกรณีปากแข็งถึงความสัมพันธ์กับเพื่อนชายคนสนิทพีทกาชัยก็ทำให้ปีที่ผ่านมาดูจะเป็นปีที่ drop ทั้งในเรื่องงานและก็ความรักของสาวกุ๊บกิ๊บค่ะ ขณะที่สาวมิ้นท์ณัฐวราหลังพลิกบทบาทลบภาพนางเอกมาขอแจ้งเกิดกับบทนางร้ายเมื่อสองปีก่อนแต่ปีที่ผ่านมาแม้สาวมิ้นท์จะมีผลงานละครให้ได้ชมกันแต่กระแสกลับเรียบเรื่อยไม่เปรียงปรางเหมือนที่ผ่านมารวมถึงข่าวคราวที่เงียบหายไม่เห็นหน้าสาวมิ้นท์ตามงานอีเวนต์เท่าที่ควรจนมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวถึงขั้นน้อยใจผู้จัดการเอสุภชัยที่ไม่ป้อนงานให้ซึ่งเธอก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้น้อยใจแต่อย่างใดและที่เห็นหายไปก็กำลังถ่ายละครเรื่องใหม่อยู่เท่านั้นค่ะ ส่วนที่ร่วงไม่เป็นท่าอีกคนเห็นจะเป็นนางเอกเด็กปั้นของเจเอสุภชัยอีกเช่นกันที่คิดการใหญ่ดันริชชี่อรเนตรลงจอเงินในหนังฟอร์มยักษ์คู่กรรมเวอร์ชัน สองพันสิบสาม แต่ก็กลายเป็นอังสุมาลินที่ตายไปพร้อมกับโกโบริริมคลองบางกอกน้อยเพราะจากความหวังที่จะได้แจ้งเกิดโดยมีพระเอกคิวทองณเดชน์คูกิมิยะเป็นป๋าดันแต่ก็ดันไม่ขึ้นตลอดทั้งปีก็เลยเห็นริชชี่มีผลงานหนังแค่เรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ ปิดท้ายที่เดอะสตาร์หน้าตี๋โตโน่ภาคินที่ดูท่าว่ากราฟชีวิตจะพุ่งลงเหวตั้งแต่ยืดอกรับแมนๆว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกวิกหมอชิดแตงโมภัทรธิดาในฐานะแฟนแถมยังสร้างตำนานรักสลักชื่อโดยการสักชื่อของกันและกันไว้บนร่างกายใต้ร่มผ้าแบบเก็บไว้ดูส่วนตัวส่วนตัวล่าสุดยังทำเซอร์ไพรส์ซุ่มเงียบจัดงานหมั้นที่คล้ายงานวิวาห์โดยไม่มีผู้ใหญ่ Exact ต้นสังกัดผู้ปลุกปั้นรวมถึงเพื่อนๆเดอะสตาร์ไปร่วมเป็นสักขีพยานแม้แต่คนเดียวซึ่งกระแสรักทวนน้ำครั้งนี้ส่งผลเด่นชัดกับเรื่องงานที่ลดลงตั้งแต่งานอีเวนท์ที่ขอเปลี่ยนตัวกระทันหันและงานละครเรื่องใหม่ของต้นสังกัดที่ลือว่าเจ้าตัวปฏิเสธไม่เล่นเพราะอยากทุ่มเทเวลาให้กับความรักล่าสุดกับข่าวการถูกปลดจากซิทคอมลูกพี่ลูกน้องแม้สุดท้ายผู้ใหญ่ในค่ายอย่างบอยถกลเกียรติจะออกมายืนยันว่าไม่มีการปลดโตโน่แต่ก็จะขอให้ผู้ชมเป็นผู้ตัดสินอนาคตเดอะสตาร์หน้าตี๋คนนี้เองค่ะ